สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พามาเบิ่งรถไถครับมื้อนี้ รถไถเกตหน้าครับ เพิ่นสิปรับให้หน้าใหม่เนาะครับ อยู่ทางบ้านบาโคนะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครับพี่น้องนี่ เบิ่งตั้งแต่รถแมคโครรถดำกัน มันกะ เบื่อนาย ไปแน่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งรถไถ ซิ่งดินระเบิดจ้ะนะ นะครับ เสี่ยบาส นะครับทางบ้านบาโคครับ เพิ่นมาปรับให้ปรับหน้า หน้าพ่อใหญ่ไม้ครับทางบ้านบาโคเฮานี่ อยู่ใกล้ๆกับ หน้าสมบัติดั้มซิ่งนี่ครับ มื้อนี้มาชมความแรงของเจ้าคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ กันเบิ่งครับ ฝีมือเพิ่นโชเฟอร์เพิ่นนี่ฉกาจฉกรรจ์เลยล่ะ การปรับให้หน้าแต่งให้หน้านะครับยกให้เพิ่นครับ เสี่ยบาสนะครับ ครับเพิ่นสิไล่ให้นี่เนาะครับนี่เพิ่นสิไล่ลงมาถม ไปหากอไผ่เนาะครับทางพุ่นเฮ็ดเป็นไห้เดียว สุปีมันได้เข้า ห้าสิบสอบหนึ่งปีนี้เราสิเอาเจ็ดสิบแปดสิบสอบว่าซั่นให้เดียว นะครับ สวัสดีพี่น้องสวัสดีช่อง YouTube ทุกทุกช่องนะครับ ผู้ติดตามช่องสมบัติดั้มซิ่งนะครับขอบคุณบุญขอบคุณกันหลายๆนะครับ เอามือนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับสิพามาเบิง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ปรับให้ปรับหน้ากันนะครับ เสี่ยบาส ครับ อืม อ่ะ ไงจักน้อยล่ะครับ อืม โชเฟอร์ว่าแกนว่าสั้น ผ่านสามครับ เป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวเก่าครับ อืม เฮ็ดเป็นไฮเดียวบ่พ่อใหญ่ไม้นี่ เฮ็ดเป็นไฮเดียวบ่
อ่า
โละไปยาวไปฮอดโคกยี่ค่าเลยบ่
นี่
หรือเฮ็ดไปฮอด
ดูนี่ถมให้นั่น
ฮอด โอ้
ถมเอาดูไปถมให้นั่น ตัวนี้เป็นให้เดียว
โอ้ถมไม่พุ่นบัดนี้เฮ็ดให้เดียวยาวมาเลย
อ่า
โอ้ โอ้ เอา ว่ากันในราคาหลายปานใด
เจ็ดบาท
เจ็ดพัน
อ่า
อืม ว่ากันในราคาเจ็ดพันบาทครับ อืม สำหรับ โลสามไฮเป็นไฮเดียวครับนี่
หญ้าหวายมันหลาย
อืม หญ้าหวายหลายครับนี่
มันบ่ได้เข้าจักเทียนี่มันก็ตัดทิ่ม
อืม โอ้มันได้ผ่านสามมาใหม่คือจวดแต่ว่า
ออกแล้วได้บาทเท่าไหร่ รถที่ไปไงนั่น
อืม
ออกกิน
ต้นไม้นี่ก็ต้องเอาออกมันบ่
ออกแล้วออกได้ออกแล้ว
อ่า ต้องเอาออกที่แล้วเพราะว่าดินให้นี่จังไดก็ต้องได้ไล่ลงพุ่นเนาะ
ออกได้อยู่ง่ายต้องเงินหรอกก็ปล่อยกับปาด
อืม สำหรับเจ้า คูโบต้าตัวนี้รุ่นนี้เนาะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีตัวใหม่ออกมาเป็นหกสองสี่ศูนย์ อ่า ก็ เครื่องกับบล็อกเดียวกันล่ะครับ แต่ว่าระบบเกียร์เพิ่น เปลี่ยนใหม่เบิดเนาะครับ อ่าเป็นตัวใหม่เป็นเป็นไฮดรอลิกชัตเทิลเนาะครับตัวใหม่แต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวธรรมดาครับ อืมสุดยอดครับ แตกปุปุไปเลยครับผานสาม ไปซื้อมาแต่ เรื่องเนาะครับนี่ ในราคา หมื่นเก้าเนาะครับ เป็นผานของฟอร์ดครับ อ่าเป็นมือสองนะครับ ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ซ่อมอิหยังครับ มาก็ ใส่ได้เลยครับนี่ในราคาหมื่นเก้านะครับ มาแต่เรื่องนะครับ ใบผานเบอร์ยี่สิบสี่ครับ อืม อ่าสุดยอดสุดยอด อืม เยี่ยมเลยครับ ราคาหมื่นเก้านี่คุ้มครับ กำลัง ลงหางสามครับ ต้องลงหางสามให้มันดินมันแตกซะก่อนเนาะครับจังสิได้ไล่ นะครับ หญ้าหลายๆจังซี่นี่เกลียดยากครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไงกุ๊บครับ อยู่กับไห้กับหน้าเนาะครับ เอาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้า เอาก็ต้อง ปรับเอาแน่แต่งเอาแน่เนาะครับ ไห้หน้าของเฮา มันโน่นมันสูงนะครับ วานเข่าดำเข่าเฮากับบ่ใครได้ ผลบันไดเนาะครับ น้ำบ่ใครขังแน่นะครับขันมันแรง ก็ต้องมาปรับมาดันมาปรุงมาแต่งกันเนาะครับ แต่ว่าก็สำบายครับคู่มือนี่มีรถไถนะครับ เสี่ยบาสทางบ้านบาโคครับ สนใจอยากที่เกตให้เกตหน้ากะ ติดต่อเพิ่นได้ครับเสี่ยบาสทางบ้านบาโค นะครับ แดดฮ้อนครับทางร้อยเอ็ด ฝนตกมามือ สองมือนะครับ กลับมาฮ้อนอีกแล้วครับ ติดเครื่องเสียงความครับนี่ อยู่แมนอยู่ทงหน้าผู้เดียวกับบ่เหงาครับเครื่องเสียงเพิ่นนี่ ติดมาในราคาหมื่นกว่าบาทเนาะครับ เปิดฟ้อนได้เลยล่ะครับพี่น้องตึบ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 เลยล่ะ บ่แกนดอกซ้ำนี่ นี่ เสียบาทครับเสียบาท นะมาเบิ่งใกล้ๆครับ สำหรับเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ ตัวใหม่มามันเป็นหกสองสี่ศูนย์เนาะพี่น้อง เพิ่นส่งงวดมา ห้าปีแล้วครับ เดี๋ยวอีกปีเดียวเพิ่นก็เบิดงวดแล้วครับสำหรับเจ้า คูโบต้าตัวนี้นะครับ โอ้มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งชุดเครื่องเสียงเพิ่นครับ อย่างเท่ครับบ่มีเหงาครับอยู่ทงหน้าผู้เดียวก็อยู่ได้ครับ ฐานสามนี่ก็ซื้อมาแตะเลิ่งครับนี่เป็นมือสองครับเป็นของฟอร์ดนะครับ บ่ได้เปลี่ยนหยังครับ ออกมาก็ ใส่งานได้เลย หมื่นเก้าพี่น้อง หายากครับ ราคานี่ เดี๋ยวรอชม การเจียดเพิ่นครับ เดี๋ยวเพิ่นพักกินน้ำข้าวหนึ่งพี่น้อง นี่แหละครับ โน่นนี่แหละเพิ่นเสียวลงมา ต้นไม้นี่เพิ่นเสียวออกเบิดครับนี่ ไล่ลงไปถมให้ใต้พี่น้อง นะครับ ให้ต้นยูคานะครับ ผมเลี้ยวไล่เห็นเป็นให้เดียวกันครับนี่ ในราคาเจ็ดพัน เอาจังติดตามค่อยชม การเจียดของเพิ่นครับ ว่าสิมันบ่ สิแห้งสำไดนะครับเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่ เอาเริ่มยาว กันแล้วพี่น้อง ไงคุบทีบบ่ อืม ดินอยากดินอยากแห้งแน่เนาะพี่น้อง ฝนก็ตกคอย น่าจะตกแห้งแห้งก็นี่แน่ บ่ใครได้ถ่ายรถไถให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับ มาเฮ็ดคลิปรถไถให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันแน่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ คูโบต้านะครับ หกสิบแรงม้านะครับนี่ อืม ไงครบเทียบ ก็ บ่ใหญ่บ่น้อยครับสำหรับรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเป็นรถรุ่นกลางๆเนาะครับเนาะก็พอใส่ เกียรให้เกียรหน้าก็ได้เนาะครับ ก็ ลงไห้ลงหน้าไถไห้ไถหน้าปั้นหน้ากะกะกะโอเคครับสำหรับรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เนาะพี่น้อง เป็นรถขนาดกลางเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตาม ให้กำลังแรงใจสมบัติดั้มซิ่งนำในเด้อพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับ เดี๋ยวจังมาตามคลิปหน้าครับว่าเพิ่น สิเฮ็ดไปจังใดมาจังใดเนาะครับสิ สิเฮ็ดจักมือเนาะครับเพิ่นจังสิแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันเด้อพี่น้อง อืม ให้กบ ขอให้พ่อแม่น้องพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สำบายดีครับ